สวัสดีตอนเช้าๆครับผม พามาเบิ่ง ตามท้องไร่ท้องนา อันนี้จะเป็นพันธุ์ข้าวพันธุ์ข้าวอย่างก็ ห้าเก้า น่านห้าเก้าพันเตี้ย เหลืองอลามแล้วครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเนาะตามท้องไร่ท้องนาสูดอากาศบริสุทธิ์สูดอากาศเอ่อ ห่วงข้าว งามครับงามข้าว ถ้าคนเกี่ยวนี่เจ็บหลังแล้วนะ บรรยากาศตอนเช้าๆครับสุดยอดเลยครับ บรรยากาศดีเลยครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเนาะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ สวยงาม อันนี้ประมาณกลางๆเดือนนี่ละ จึงจะได้เกี่ยว ส่วนข้าวเตี้ยเนี่ยเสาร์หน้า เสาร์หน้าเพิ่นสิเกี่ยวแล้วครับ ข้าวเตี้ยเนี่ยครับเนี่ย น่านห้าเก้า เสาร์หน้าเพิ่นสิเกี่ยวแล้วเพิ่นสิตัดเอา เอาเครื่องมาตัด แต่ผมมีเวลาเดี๋ยวผมสิมาถ่ายคลิปไปเบิ่งนะครับเด้อว่า ถึกเสาร์อาทิตย์อีกแฮงคักเลยเนี่ย ต้นกระโดน สวย เห็นตรงไร่ตรงนาก็เลยแวะซะก่อน <laughs> ว่าจะไปซื้อกับข้าวครับ ไปละครับไปไปหาซื้อกับข้าวกับปลาละ ข้าวงามครับงามงาม บรรยากาศตอนเช้าๆโอ้บริสุทธิ์ดีครับผม สูดอากาศตอนเช้าๆนะสดชื่น อ่าซื้อกับข้าวครับ ชมบรรยากาศฟังเสียงแคนม่วนๆไปนำกันเนาะครับเนาะ บรรยากาศ อีสานบ้านเฮา ตื่นเช้ามาก็ได้กลิ่นไอดิน ก็ธรรมชาติก็ยังเหลือให้เห็นอยู่ครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ